ในเรื่องของแผนรายได้เนี่ยแต่ก่อนที่ผมจะเข้าถึงแผนรายได้นะครับผมอยากที่จะเขียนโครงสร้างให้คุณได้เห็นก่อนว่าในวันนี้นะครับโครงสร้างของธุรกิจ เจอเนส นั้นเป็นยังไง นะครับ ซึ่งในแผนธุรกิจทั่วๆไปนะครับมักจะเป็นแผนแบบนี้นะครับก็หมายความว่านี่คือตัวเรา เมื่อเราไปขยายเครือข่ายนะครับ เราไปชวนใครมาเพิ่มก็ตามนะครับเราไปชวนเพื่อนชวนญาติพี่น้องเรามานะครับสายที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับเรียกว่าเป็นการขยายเครือข่ายรอบตัวนั่นเอง นะครับทีนี้เนี่ยถ้าเราอยากที่จะมีรายได้มากเท่าไหร่ก็ตามนะครับเราต้องขยายจำนวนสายงานมากขึ้นเท่านั้นด้วย นะครับแต่ในธุรกิจ เจอเนส แตกต่างกันตรงที่ว่าไม่ว่าเราอยากที่จะมีรายได้หลักพันหลักหมื่นหลักแสนจนถึงหลักล้านก็ทำเพียงแค่สองสายงานเท่านั้นเอง เป็นยังไงนะครับอ่ะนี่คือตัวเรา เราไปแนะนำเพื่อนมานะครับใน A ใน B A อยู่ซ้าย B อยู่ขวานะครับ สมมุติว่าเราแนะนำคนได้อีกคนหนึ่งนะครับไม่ต้องไปเปิดสายงานที่สามครับเราวางต่อลงไปใต้ A เลย ใน C นะครับถ้าเป็นแบบนี้หมายความว่ายังไงครับหมายความว่าแผนที่เนี่ยเน้นในเรื่องของการช่วยเหลือกันนะครับเพราะว่าเราไปแนะนำ C เข้ามาเนี่ยเขาเข้ามานะครับถูกวางลงไปใต้ A เนี่ย A ถือว่ามี C เป็นทีมงานด้วยนะครับโดยที่ว่าแม้แต่ A ไม่ได้ชวนก็ตาม นะครับและทีนี้ถ้า A ต้องการจะไปขยายธุรกิจต่อนะครับ A ไปชวนเพื่อนมา ก็วางต่อลงไปใต้ C ลงไปได้เลยอย่างนี้แหละครับ ช่วยเหลือกันแบบนี้แหละฮะ เช่นเดียวกันครับในวันนี้นะครับคุณอาจจะเห็นว่าอยู่ๆก็มีใครไม่รู้มาอยู่ภายใต้สายงานพอไปดูปุ๊บปรากฏว่าเป็นผู้แนะนำเนี่ยครับวางลงมาให้ นะครับคนเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นทีมงานคุณด้วยเหมือนกันเพราะอะไรครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาไปขยายธุรกิจนะครับขยายสายงานทุกคนทำได้สองสายหมดเลยนะครับเขาขยายเท่าไหร่ก็ตามนะครับ ไม่ว่ายังไงก็ตามนะครับใครก็ตามที่อยู่ภายใต้ฝั่งซ้ายและฝั่งขวาของเรา จะเป็นคนที่เราชวนเองก็ได้ หรือเราไม่ได้ชวนก็ได้ นะครับ ทุกบาททุกสตางค์ทุกคะแนนที่เกิดขึ้นนำมาคำนวณคอมมิชชั่นให้เราทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม นะครับนี่คือโครงสร้างคร่าวๆของธุรกิจ เจอเนส ทีนี้นะครับลองมาดูในเรื่องของการเริ่มต้นกันบ้าง นะครับว่าแพ็กเกจในการสมัครแต่ละแบบนั้นมีอะไรบ้าง เริ่มต้นนะครับมีให้เริ่มอยู่ด้วยกันห้าแพ็กเกจเริ่มที่ Member นะครับตรงนี้คือราคา นะครับ Basic Supreme Jumbo และ Ambassador ดังนั้นนะครับสูงสุดของธุรกิจ เจอเนส ก็คือแพ็กเกจ Ambassador นั่นเองทีนี้ความแตกต่างของแต่ละแพ็กเกจอยู่ที่อะไรนะครับหนึ่งคือจำนวนสินค้าที่จะได้รับ สอง ก็คือผลประโยชน์ที่จะได้รับจากแผนธุรกิจนะครับก็จะมากน้อยแตกต่างกันไป นะครับดังนั้นนะครับมันเหมือนกับคอนเซปต์ที่คุณจะเปิดธุรกิจนั่นเองถ้าวันนี้คุณจะต้องเปิดธุรกิจนะครับอยากที่จะเปิดร้านใหญ่หรือร้านเล็กนะครับถ้าเปิดร้านเล็กแน่นอนครับรายได้ก็จะต้องน้อยกว่าแน่นอนถ้าเปิดร้านใหญ่ รายได้ก็จะเยอะกว่านั่นเอง นะครับทีนี้นะครับอย่างเช่นสิทธิประโยชน์นะในแต่ละข้อนะครับเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับ การเข้าร่วมส่วนแบ่ง Founder ทุกวันนี้นะครับ เจอเนส เปิดไปแล้วมากกว่า หนึ่งร้อย ประเทศ ดังนั้นเนี่ยมียอดขายทั่วโลกเกิดขึ้นครับ ทีนี้ยอดขายทั่วโลกนะครับ เจอเนส ก็จะทำการดึงมา สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาแบ่งจ่ายให้คนที่เป็น Founder นะครับ และก็จ่ายให้เราทุกไตรมาสนั่นเอง ทุกๆสามเดือนนะครับ ดังนั้นถ้าใครเข้าร่วมเป็น Founder นะครับ อารมณ์เหมือนกับคุณเป็นหุ้นส่วนกับบริษัทเลยนะ นะครับ แล้วก็รับส่วนแบ่ง สองเปอร์เซ็นต์ ทุกๆสามเดือนทุกๆไตรมาสนั่นเอง แต่คนที่จะเข้าร่วมเป็น Founder ได้นะครับ ต้องสมัคร Ambassador เท่านั้นนะครับ แพ็กเกจอื่นเข้าร่วมไม่ได้ นะครับ ทีนี้ข้ออื่นนะครับ อย่างเช่นประกันหรือเว็บไซต์อันนี้ก็ได้หมดนะครับ ทีนี้มาดูในเรื่องของรายได้เจ็ดข้อกันบ้างนะครับ ก็ความแตกต่างก็จะแตกต่างกันที่สิทธิประโยชน์นะครับ ที่ได้รับในเรื่องของแผนรายได้ แน่นอนครับ Ambassador ก็คือได้รับครบทุกข้อเลย นะครับ ทีนี้แต่ละข้อเป็นยังไงเดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง ข้อที่หนึ่งครับ รายได้จากการขายปลีก ดังนั้นครับ เมื่อคุณเป็นสมาชิก คุณจะสามารถซื้อสินค้าได้ในราคาสมาชิก และนำไปขายได้ในราคาขายปลีกนั่นเอง ซึ่งจะมีกำไรอยู่ประมาณ ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่กฎเพียงแค่ข้อเดียวเลย คือคุณห้ามขายตัดราคาสมาชิกเท่านั้นเองนะครับ ทีนี้ในรายได้ข้อที่สอง เรียกว่า Fast Start Bonus ข้อนี้เหมือนเป็นค่าแนะนำครับ ดังนั้นนะครับ เมื่อคุณไปแนะนำใครก็ตามนะครับ เข้ามาในธุรกิจนะครับ เขาจะสมัครแพ็กเกจไหนก็ได้นะครับ ตั้งแต่ Member จนถึง Ambassador เลย นะครับ เราก็จะมีค่าแนะนำตามแพ็กเกจนั้นๆนะครับ ที่เราจะได้รับนะครับ เช่นเราแนะนำได้หนึ่ง Ambassador นะครับ เราก็ได้ค่าแนะนำ แปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับ คิดอย่างง่ายๆเลย และได้ข้อสาม เรียกว่า Cycle Bonus นะครับ และได้ข้อนี้เนี่ยเกิดจากการที่สายงานของเรานะครับ ซ้ายขวานะครับ ขยายใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็มีคะแนนเกิดขึ้น แล้วก็นำคะแนนมาคิดให้เราตลอดนะครับ คิดให้เราตลอดเวลาเลยนะครับ โดยจ่ายให้ cycle ละ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า นะครับ แล้วก็สูงสุดไม่เกิน สามล้านเก้า นะครับ ทีนี้ได้เข้าใจมากขึ้น ผมจะเขียนให้ดูว่าคะแนนจะมาจากไหนได้บ้าง เช่นนะครับ เกิดคนนี้นะครับ ไปแนะนำสมาชิกมาเพิ่ม ก็มีคะแนนเกิดขึ้นนะครับ แนะนำสมาชิกเพิ่มก็มีคะแนนเกิดขึ้น แนะนำสมาชิกเพิ่มมีคนสมัครใหม่เพิ่ม ก็มีคะแนนเกิดขึ้น หรือแม้แต่เครือข่ายของเรานะครับ ที่มีอยู่แล้วนะครับ เขาใช้เซรั่มหมด แล้วเขาไปซื้อเซรั่มใช้นะครับ ก็มีคะแนนเกิดขึ้น เขาไปซื้อล้างหน้ามาใช้นะครับ ก็มีคะแนนเกิดขึ้น ดังนั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสมัครที่เกิดขึ้น หรือมีใครก็ตามนะครับ ภายใต้องค์กรเรานะครับ ซื้อสินค้านะครับ ก็จะมีคะแนนเกิดขึ้นหมด ก็จะนำคะแนนมาคำนวณคอมมิชชั่นให้คุณหมดเลย นะครับ นี่คือข้อ Cycle Bonus ทีนี้ข้อที่สี่ เรียกว่า Matching Bonus นะครับ ข้อนี้เนี่ยมีการนับ Generation นะครับ เช่น เมื่อเราไปชวนใครเข้ามานะครับ ถ้าเราชวนด้วยตัวเราเองนะครับ ก็จะถือว่าเป็น Generation ที่หนึ่งนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าคนที่เราชวนมานะครับ เขาไปแนะนำต่อ ก็ถือว่าเป็น Generation ที่สอง โดยที่ Matching ที่นี่เนี่ยคิดให้เจ็ดชั้นนะครับ โดยที่คิดให้ ตั้งแต่ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เลเวลสอง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวผมจะเขียนให้ดูนะครับ ชั้นที่หนึ่ง ชั้นที่สอง สาม สี่ ห้า หก และเจ็ด นะครับ โดยที่ matching ที่นี่นะครับ เราจ่ายให้ชั้นที่หนึ่งนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ชั้นที่สอง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ชั้นที่สาม สิบเปอร์เซ็นต์ ชั้นที่สี่ ห้าเปอร์เซ็นต์ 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 ดังนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไปแนะนำ A เข้ามานะครับ แล้วถ้าเกิดว่า A มีรายได้ หนึ่งแสน บาท นั่นหมายความว่าไงครับ หมายความว่าเราจะมีรายได้ อยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งแสน นะครับ เป็นค่าลิขสิทธิ์ก็คือ สามหมื่น นั่นเอง นะครับ แล้วถ้าเกิดว่า A ไปแนะนำ B มานะครับ B มีรายได้ หนึ่งแสน เหมือนกัน นะครับ นั่นหมายความว่าเราจะได้ค่าลิขสิทธิ์จากชั้นที่สอง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คืออีก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แล้วถ้าเกิดว่า B เข้าไปแนะนำ C ต่อครับ เป็นชั้นที่สามของเรา แล้ว C มีรายได้อีก หนึ่งแสน บาท เราก็จะได้ค่าลิขสิทธิ์ในชั้นที่สามนะครับ อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คืออีก หนึ่งหมื่น บาท แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยครับ มันจะได้เยอะกว่านี้มากๆ เพราะอย่างนี้ครับ เพราะว่าเครือข่ายโดยธรรมชาติเนี่ย มันจะโตด้วยรูปแบบนี้ครับ เป็นลักษณะแบบนี้ นี่คือชั้นที่หนึ่ง ชั้นที่สอง ชั้นที่สาม ชั้นที่สี่ ชั้นที่ห้า ชั้นที่หก และชั้นที่เจ็ด นะครับ อันนี้ผมคำนวณให้โดยทางคณิตศาสตร์นะครับ อย่างเช่น คุณมีคนรู้จักนะครับ ผมเชื่อว่าทั้งชีวิตนี้ยังไงนะ ยังไงคุณก็มีคนรู้จักเกินห้าคนแน่นอนนะครับ สมมุติว่าคุณไปชวนหมดละ คนรู้จักนะครับ มีคนเข้ามาร่วมกับคุณด้วยแค่ห้าคน นะครับ มีห้าคน แล้วห้าคนนะครับ เขาก็มีคนรู้จักของเขานะครับ คนละห้าคน ดังนั้นครับ เขาไปแนะนำต่อนะครับ หมายความว่าในชั้นที่สองเรานั้นจะมีคนถึงยี่สิบห้าคนละ และถ้าทุกคนนะครับ มีคนรู้จักเพียงแค่คนละห้าคนแค่นั้นเองนะครับ ยี่สิบห้าคนไปแนะนำคนละห้า ชั้นที่สามจะกลายเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบห้าคนแล้วครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าคนไปแนะนำคนละห้า กลายเป็นหกร้อยยี่สิบห้าคนแล้วครับ เป็น สามพัน กว่าคน เป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน คน เป็น เจ็ดหมื่น กว่าคน นี่ครับ เครือข่ายมันจะขยายโดยการทวีคูณแบบนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยในความเป็นจริงแล้วเนี่ย ในห้าคนนี้นะครับ ที่เป็นเจเนอเรชันที่หนึ่งของเรานะครับ ห้าคนนี้มีได้เท่าไหร่นะครับ เราก็ได้ด้วยที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้ว ยี่สิบห้า คนนี้นะครับ มีได้เท่าไหร่นะครับ ในชั้นที่สองเราได้ด้วยที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากทุกๆหัวเลยนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คนได้เท่าไหร่นะครับ ก็คนละ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อหัวนะครับ อย่างนี้นะครับ แมทชิ่งก็จะเยอะมากๆเลยนะครับ ดังนั้นนะครับ ธุรกิจนี้นะครับ ในระยะยาวนะครับ รายได้ข้อนี้จะเป็นรายได้ที่มหาศาลมากๆนะครับ อ่าดังนั้นนี่คือ matching bonus นะครับ ทีนี้มาถึงข้อห้านะครับก็คือข้อ one time bonus นะครับ one time bonus ได้เปรียบเสมือนกับรายได้ค่าขึ้นตำแหน่งเลยครับดังนั้นนะครับเมื่อเราเป็นตำแหน่งใดๆก็ตามนะครับตั้งแต่ Pearl ขึ้นไปนะครับจนถึง Diamond เลยนะฮะและเรามีคะแนน ซ้ายและขวานะครับโดยดำรงคุณสมบัติสองเดือนติดกันนะครับเราจะได้รับเช็คเงินสดตั้งแต่ เจ็ดหมื่น แสนเจ็ด สามแสนห้า ไล่ไปเรื่อยเลยนะครับเปรียบเสมือนรายได้ค่าขึ้นตำแหน่ง นะครับ ทีนี้ข้อหกครับ Pool Bonus สำหรับ Diamond นั่นเองนะครับก็เช่นเดียวกันทั่วโลกตอนนี้เปิดไปแล้วร้อยกว่าประเทศนะครับยอดขายทั่วโลกอีก สามเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะมาแบ่งให้กับคนที่เป็นตำแหน่ง Diamond Up นะครับดังนั้นนะครับเมื่อไรก็ตามนะครับถ้าเราขึ้นเป็นตำแหน่ง Diamond นะครับส่วนแบ่งตรงนี้เรียกว่ามหาศาลเลยทีเดียว นะครับสุดท้ายข้อสุดท้ายนะครับก็ เจอเนส ไม่ได้ให้เพียงแค่ในเรื่องของเงินอย่างเดียวก็ให้คุณในเรื่องของการท่องเที่ยวด้วยแล้วก็ทริปท่องเที่ยวที่ เจอเนส จัดให้นะครับก็จะมีสองครั้งต่อปีนะครับเป็นการเที่ยวต่างประเทศทั้งหมดเลย นะครับทีนี้เนี่ย แผนรายได้ทั้งหมดนะครับเจ็ดข้อมีแค่นี้เองนะครับง่ายๆแล้วก็ลองดูครับว่าในแต่ละตำแหน่งนั้นมีรายได้เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่กันบ้างนะครับ อย่างเช่นเมื่อคุณเป็น Jade นะครับถ้าคุณเป็น Jade คุณก็จะมีรายได้เฉลี่ยที่ประมาณ สองหมื่น ถึง สี่หมื่น บาทต่อเดือน ถ้าคุณเป็น Pearl นะครับตำแหน่งที่สอง ก็มีรายได้เฉลี่ยที่ประมาณ สี่หมื่น ถึง แปดหมื่น บาทต่อเดือน เป็นตำแหน่งที่สามนะครับก็มีรายได้เฉลี่ยตั้งแต่ ห้าหมื่น จนถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น แล้วนะครับตำแหน่งที่สามคือตำแหน่ง Sapphire นั่นเองนะครับดังนั้นนะครับถ้าอยากมีรายได้หกหลักนะครับในธุรกิจ เจอเนส นะครับเป็นแค่ตำแหน่งที่สามแค่นั้นเองครับ ก็จะมีรายได้หกหลักแล้ว นะครับ ก็เป็นข้อดีมากๆเลยครับเพราะว่าในวันนี้นะครับเมื่อคุณเข้ามาในธุรกิจ เจอเนส นะครับยังไงก็ประสบความสำเร็จแน่นอนขอเพียงทำตามที่ระบบ The Icon System นะครับวางไว้ให้แค่นั้นเอง นะครับเพื่อคือให้เราใช้ระบบ นะครับแล้วก็สำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าให้ผมเปรียบเทียบนะครับระบบ The Icon System เหมือนเครื่องมือฮะ สมมุติว่าวันนี้นะครับเราต้องการที่จะขุดหลุมกว้างหนึ่งเมตรแล้วก็ลึกหนึ่งเมตรนะครับ แต่ว่าถ้าเราไม่ใช้ระบบนะครับเราไม่ใช้เครื่องมือเราไปทำเองนะครับ มันก็ไม่ต่างอะไรจากการที่เราเอาส้อมมาพยายามขุดดินให้มันได้หลุมตามที่เราต้องการ แต่ในวันนี้นะครับถ้าคุณใช้ระบบ The Icon System นะครับไม่เหมือนกับคุณขับรถแบ็คโฮมาแล้วก็ตักดินเลยครับ ผมเชื่อว่าเพียงแค่ไม่นานนะครับก็ได้หลุมตามที่คุณต้องการละ นะครับดังนั้นนะครับ ในวันนี้เมื่อคุณเจอกับโอกาสของธุรกิจแล้วนะครับผมแนะนำให้คุณเริ่มเลยครับ อย่าเสียโอกาสครับเพราะว่าแผนโครงสร้างแบบนี้นะครับเป็นลักษณะ ในการที่วางซ้อนช่วยเหลือกันลงไปเรื่อยๆนะครับดังนั้นนะครับเมื่อคุณเข้ามาในวันนี้นะครับยังไงมีคนคอยช่วยเหลือคุณแน่นอนนะครับแล้ว ใครก็ตามนะครับที่เข้ามาหลังจากนี้นะครับ ก็จะถือว่าเป็นทีมงานของคุณด้วยนะครับ ไม่ว่าเขาจะขยายธุรกิจใหญ่โตแค่ไหนนะครับ มันถือว่าเป็นยอดธุรกิจของคุณด้วยเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าวันนี้นะครับคุณบอกว่าเดี๋ยวรอก่อน รอให้พร้อมก่อนจะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วรอนะครับมาสมัครตรงนี้นะครับ นั่นหมายความว่าไงครับ ทั้งที่เรารู้จักแต่วันนี้นะครับ แต่เราเพิ่งมาสมัครวันนี้นะครับ หมายความว่าเราเสียโอกาสนะครับ กลายเป็นว่าคนเหล่านี้นะครับ ถือว่าเป็น อ่า เรียกว่าถือว่าเราเป็นทีมงานของเขาเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะขายไอเดียให้ฟังง่ายๆนะครับ มันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ถ้าอีก สามถึงห้า ปีข้างหน้านะครับ ให้คุณจินตนาการไปเลยนะครับ ว่าใน สามถึงห้า ปีข้างหน้านะครับ เมื่อคุณเข้ามาร่วมในธุรกิจ เจอเนส แล้วเนี่ย ระยะเวลาผ่านไปนะครับ แผนลักษณะแบบนี้นะครับ หมายความว่าทุกคนทำเป็นแค่สองสายงานนะครับ แล้วก็วางซ้อนกันไปเรื่อยๆ ซ้อนกันไปเรื่อยๆ ลึกลงไปเรื่อยๆนะครับ มันจะเกิดพลังทวีคูณขึ้นครับ ซึ่งจะทำให้ข้างหนึ่งของคุณนะครับ จะมีคนเป็นหมื่นๆคนเลยนะครับ แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นล่ะครับ ว่าถ้าสมมุตินะครับ ข้างละ ห้าพัน คนนะครับ ทุกคนไปซื้อเซรั่มใช้กันคนละหนึ่งขวดต่อเดือนนะครับ นั่นหมายความว่าคุณจะมีรายได้มากกว่า หนึ่งล้านบาทต่อเดือนแล้ว